ตื่นเช้ามา มาดื่มกาแฟกัน เพื่อความสดชื่น กาแฟดำ กาแฟดำใส่มะนาว บีบมะนาวสดๆ ลงไปเลย ใส่เปลือกไปด้วย กาแฟดำ กินให้มีประโยชน์ กินมะนาว ใส่กาแฟดำ อะโวคาโด อะโวคาโด อร่อย อร่อย กาแฟดำใส่มะนาว แก้วมังกรผลไม้ ผลไม้ตามฤดูกาล มีแก้วมังกรด้วย แช่ตู้เย็น เย็นๆ หอมๆ ยังร้อนอยู่ ยังไม่เย็น ฮ้อนอยู่พี่น้อง ยังร้อนๆ ยังไม่เย็น บ่มีรสหวานแต่หอม หอมเหนียว นุ่ม อร่อยในปาก มีประโยชน์ เป็นผลไม้ที่น่าหาทานมากๆ เลย ความหวานน้อย วิตามินและประโยชน์เยอะ กาแฟดำสดชื่นมากๆ ใส่มะนาวหอมเปลือกมะนาว ตื่นเช้าก็กินเช้า ตื่นสายก็กินสายพี่น้อง ห่าลางมื้อ 7 โมงยังบ่ได้กินอยู่กาแฟ ตื่นสวย มื้อนี้แม่ลิตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าก็กินแต่เช้า กินเพื่อความสดชื่น จะได้ทำงาน ล้างถ้วยล้างจาน หุงข้าวหุงปลาให้เด็กๆ แต่ข้าวหุงแล้วล่ะ จะทำกับข้าวให้หลาน หลานกินไปโรงเรียน หอม บ๊ายบาย